สวัสดีครับ G-Devil Shop Superbike นะฮะวันนี้เรามีเจ้า ZX10R นะครับสีเขียวดำคันนี้นะครับ ถ่ายข่าวว่าคันนี้มีการก็คือรถสตาร์ทไม่ติดนะครับตอนนี้ เราไปยกมาเมื่อคืนนะครับลูกค้าแจ้งมาหลังจากที่เราไปส่งรถที่นนทบุรีนะเรากลับมาถึงบ้านลูกค้าก็โทรมาพอดีว่ารถมีปัญหา แรกโทรมาแจ้งว่ารถมีปัญหาสตาร์ทไม่ติด สตาร์ทไม่ติดเราก็เลยถามว่า มันก่อนหน้านี้มันมีการได้ทำอะไรมาบ้างหรือเปล่าลูกค้าบอกว่าก็จอดปกติแล้วก็ล้างรถอะไรพวกนี้แล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะฮะ แต่กลายเป็นว่า พอเราไปรับรถเราก็เลยถามดู ดีๆทีนึงลูกค้าว่าอาการสตาร์ทไม่ติดมันเริ่มมีจากตอนที่ขับขี่แล้วนะครับว่ามันเริ่มสตาร์ทยากนะ มันสตาร์ทยากแล้วติดยากอะไรพวกนี้มันไม่ได้ว่ามาเพิ่งเป็นตอนที่ลูกค้าล้างเลยมันเป็นมานานแล้วสักพักหนึ่งเราก็เริ่มเอะใจว่าอาจจะไม่ใช่ระบบไฟแล้ว เดี๋ยวเราจะไล่เช็คดูตาม step ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจะ วัดแรงลงแรงดัน แล้วก็เช็คกำลังอัดอะไรพวกนี้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสตาร์ทมันมีอาการยังไงนะครับ เปิดสวิตช์มานะฮะก็ไม่มีโค้ดนะครับ กดสตาร์ทนะ เหมือนปั๊มติ๊กจะเงียบๆแต่ว่าตอนแรกมันดังอยู่นะครับปั๊มติ๊ก หรือว่าแรงดันปั๊มติ๊กตกไม่แน่ใจเดี๋ยวเราเช็คด้วย เนี่ยตอนนี้ปั๊มติ๊กไม่ทำงานเลยไม่ตื้อเลย เดี๋ยวเราเริ่มถอดแล้วก็เช็คแรงดันก่อนเลยดีกว่านะครับ แรงดันปั๊มติ๊กก็ค่อนข้างปกตินะครับเดี๋ยวเราไล่เช็ค step ต่อไปนะครับ สภาพหัวเทียนนะครับทั้ง4ตัวนะ มันเหมือนไม่มีการจุดระเบิดนะเพราะว่ามันขาวมากเลยนะครับตรงกลางนะ นี่เป็นสี ออกน้ำตาลหน่อยๆ เดี๋ยวเราวัดกำลังอัดดูนะครับ กำลังอัดสูบแรกนะครับ188นะครับ สูบที่2 192ครับ สูบที่3นะครับ 42 ตัวแรกคือวัดได้หรอ สูบที่4 189เราดูสูบที่3ใหม่ นะครับ สูบที่3กำลังอัดไม่มีนะครับ ไม่มีเลย เจ้านินจา ZX10 คันนี้นะฮะหลังจากที่วัดกำลังอัดดูแล้วนะครับมีสูบที่3ที่ไม่มีกำลังอัดเลยนะครับ แล้วก็เราแจ้งลูกค้าไปว่าควรจะ ทำการเช็คดูนะครับว่า สาเหตุของสูบที่3ไม่มีกำลังอัดเนี่ยมันมาจากอะไรวาล์วรั่วหรือ การวาล์วเสียหายด้วยนะครับถ้าการวาล์วเสียหายอาจจะต้องเปลี่ยนถ้าวาล์วรั่วเฉยก็อาจจะมีการบดนิดหน่อยก็อาจจะได้นะครับ แล้วก็มีการบอกว่าให้ล้างระบบหัวฉีดด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับเราก็จะมาถอดหรือยกเครื่องลงนะครับเพื่อที่จะเปิดถอดผ่าท่อนบน ปัญหาตอนนี้ก็คือเจ้าน็อตที่จะล็อกสายรัดลิ้นเร่งนะครับ มันไม่มีองศาให้เข้าไปขันเพราะว่าเขาใส่คาร์บอนครอบเฟรมมานะซึ่งจริงๆตัวเฟรมมันเนี่ยมันจะมีรูให้เราแทงหกเหลี่ยมเข้าไปเพื่อที่จะขันนะคราวนี้ เราจะเป็นต้องเจาะนะครับ เราต้องเจาะคาร์บอนเฟรมตัวนี้นะ ถ้าไม่งั้นเราจะถอดลิ้นเร่งไม่ได้เลยนะครับ เราต้องเจาะนะครับ ยกเครื่องลงเรียบร้อยนะครับเจ้า ZX10R คันนี้นะ สูบที่3รั่วนะฮะ เรามาแก้ไขกันนะครับ สูบที่3คือสูบนี้นะครับสูบที่ไม่มีกำลังอัดนะ สูบอื่น ปกติกำลังอัดใช้ได้นะครับสูบหนึ่งนี่ดูเหมือนคราบเขม่าเยิ้มๆนะครับ เหมือนไม่จุดระเบิด แต่สูบหนึ่งกำลังอัดดีอยู่นะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดแล้วก็ถอดชุดวาล์วสูบที่3ออกมา ดูก่อนว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับการเป็นรอยหรือเปล่าหรือว่าตีนวาล์วมันลึก เสีย ใช้งานได้หรือเปล่านะครับ
แล้วมันมีข้อความในหนังสือที่บอกว่านำตะปูไปฝังให้คนในครอบครัวเพื่อรอจุติรายต่อไปเนี่ย มันคืออะไรมันสอดคล้องกันยังไง นำเนื้อของผู้อื่นมาได้เช่นกันนะเพื่อปกป้องตัวเองอ่ะมันมีทาง
ทำไมยิงหลายนัดได้ขนาดนั้น เหตุการณ์นี้นายอำพลคนขับรถบรรทุกพ่วงได้รับบาดเจ็บ
เดี๋ยวเราจะล้าง test ระบบหัวฉีดทั้ง 8 ตัวนะครับ มาดูกำลังอัดสูบที่3นะครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไขนะครับ ถอดหรือฝาออกมาทำวาล์วชุดสูบที่3นะทำแค่สูบเดียวนะฮะ สูบ1 2แล้วก็สูบ4ไม่ทำนะครับตามงบลูกค้าแจ้งนะ ว่า1 2กับ4ก็กำลังอัดค่อนข้างดีอยู่นะฮะ โอเคมาดูกันว่าสูบที่3หลังจากแก้ไขแล้วจะได้เท่าไหร่นะครับ172นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ ตอนนี้รถก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ที่เหลือเราก็จะมา ประกอบแล้วเก็บชุดสายไฟอะไรให้มันเข้าที่แล้วก็ประกอบ แล้วก็แจ้งลูกค้านะครับน้ำยาหล่อเย็นยังไม่ได้ใส่นะ โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่านะครับ
สร้างให้ภาพมันดูแบบยิ่งใหญ่เพื่อไว้เพื่อ
<laughs>
บอกว่าถ้าควรเป็นหน่วยงานที่ให้ความสำคัญกับปัญหาแฝงตัวของ PG เนี่ยค่ะจะ
<laughs>